ใน1โครินธ์บทที่8ได้เตือนเราในการดำเนินชีวิตที่ผู้เชื่อก่อนผู้เชื่อเก่าที่จะดำเนินชีวิตเพื่อเห็นแก่พระเจ้าและเพื่อเราจะเป็นแบบอย่างไม่ทำให้คนที่เชื่อใหม่หรือคนที่ตามเรามาหลงผิดไปเพราะการที่ผู้เชื่อเก่าหรือคนที่เชื่อแล้วดำเนินชีวิตในมุมมองของตนเองแต่การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเราต้องทั้งที่เราดำเนินชีวิตให้มั่นคงมั่นใจในพระเจ้ารับผิดชอบสัตย์ซื่อทั้งต่อพระองค์และขณะเดียวกันให้เราคิดถึงคนที่อยู่รายรอบเราเขากำลังมองดูเราอยู่โดยเฉพาะคนเชื่อใหม่เขาจะดูคนเชื่อเก่าผู้ตามเขาจะดูผู้นำเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราจึงไม่ดำเนินชีวิตตามใจของตนเองเป็นหลักอย่างเดียวหรือใช้เสรีภาพในทางความคิดเหตุผลของตนเองอย่างเดียวดังนั้นในบทที่8อ่านทบทวนนิดหนึ่งเรื่องของอาหารที่บูชารูปเคารพนั้นเราทั้งหลายทราบแล้วว่าทุกคนต่างมีความรู้ความรู้นั้นทำให้ลำพองแต่ความรักเสริมสร้างขึ้นถ้าใครถือว่าตัวรู้สิ่งใดแล้วคนนั้นยังไม่รู้ตามที่ตนควรจะรู้แต่ถ้าใครรักพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงรู้จักผู้นั้นเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่บูชารูปเคารพนั้นเรารู้อยู่แล้วว่ารูปเคารพในโลกนี้เป็นสิ่งไร้สาระและมีพระเจ้าแท้จริงเพียงองค์เดียวและแม้จะมีหลายสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเจ้าในสวรรค์และบนแผ่นโลกราวกับว่ามีพระเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามากมาย แต่ว่าสำหรับเรานั้นมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาทุกสิ่งเกิดมาจากพระองค์และเราก็อยู่เพื่อพระองค์และมีพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวทุกสิ่งเกิดมาโดยพระองค์และเราก็เป็นมาโดยพระองค์แต่ไม่ใช่ทุกคนมีความรู้อย่างนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนมีความรู้อย่างนี้เพราะมีบางคนที่เคยนับถือรูปเคารพมาก่อนเมื่อกินอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นของบูชาแก่รูปเคารพจริงๆและมโนธรรมของพวกเขายังอ่อนแออยู่จึงเป็นมลทินอาหารไม่ได้ทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้าถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ด้อยลงถ้ากินเราก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่จงระวังอย่าให้สิทธิของพวกท่านทำให้พวกที่มีความเชื่ออ่อนแอสะดุดเพราะว่าถ้าใครเห็นท่านที่มีความรู้นั่งรับประทานอาหารในโบสถ์ของรูปเคารพมโนธรรมที่อ่อนแอของคนนั้นก็จะเหิมขึ้นและกินของที่บูชาแก่รูปเคารพไม่ใช่หรือความรู้ของท่านจะทำให้พี่น้องที่มีความเชื่ออ่อนแอซึ่งพระคริสต์ทรงยอมวายพระชนเพื่อเขาต้องพินาศไปและเมื่อพวกท่านทำผิดต่อพี่น้องเช่นนี้และทำร้ายมโนธรรมที่อ่อนแอของพวกเขาท่านก็ทำผิดต่อพระองค์ท่านก็ทำผิดต่อพระคริสต์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอาหารเป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องของข้าพเจ้าสะดุดข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกต่อไปเพื่อว่าจะไม่ทำให้พี่น้องต้อง สะดุดเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เตือนเราในการที่จะไม่เผลอเลอเย่อหยิ่งหรือทำให้เสรีภาพที่เราเข้าใจหรือดำเนินชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่หรือเชื่อพระเจ้าและรู้จักกับพระองค์มาก่อนโดยที่เราแยกแยะได้แต่คนที่เชื่อใหม่หรือคนที่กำลังดูเราอยู่บางทีเขาไม่ได้ถามเขาเห็นเราอย่างเช่นคนไปนั่งอยู่ท่ามกลางวงไพ่ไฮโลดื่มเหล้าทั้งที่เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นแต่เราไปนั่งกับเขาคนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นคนที่เชื่อใหม่หรือเป็นผู้ตามไม่ค่อยเห็นผู้เชื่อเก่าหรือผู้นำอยู่ในบริบทนั้นบางทีเขาไม่ได้มาถามเราว่าเอ๊ะพี่กินหรือเปล่าแต่ว่าเขาตัดสินใจไปแล้วว่าถ้านั่งอยู่ที่นั่นก็ต้องกินเขาก็เลยโอ้ถ้างั้นคนเชื่อเก่าทำได้คนเชื่อใหม่ก็ทำตามทั้งที่เราอาจจะไม่ได้ทำเราแยกแยะได้แต่เด็กหรือคนเชื่อใหม่เขาแยกแยะไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อปกป้องที่เราจะไม่เหตุเป็นเหตุให้คนอื่นเข้าใจผิดเราต้องใช้ชีวิตเพื่อเห็นแก่คนอื่นด้วยให้ระมัดระวังและดีรอบคอบและเพื่อเราจะไม่ทำให้ผู้ที่เชื่อใหม่เข้าใจผิดเราจึงต้องวางแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอะไรที่เราทำได้ทำตามใจตนเอง และทั้งที่เรารู้แยกแยะได้แต่คนเชื่อใหม่เขาแยกแยะไม่ได้บางทีเนี่ยถ้าแม้กระทั่งอาหารเหมือนที่พระคัมภีร์ยกตัวอย่างการที่พระคัมภีร์พูดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกต่อไปไม่ได้ถูกนำไปขยายความเป็นเหมือนกับพวกกินเจหรือว่าพวกที่หลงผิดไปอีกแบบหนึ่งแต่หมายถึงกำลังยกตัวอย่างถ้าหากการกินเนื้อทำให้คนที่เขามาจากเบื้องหลังของคนที่ไม่กินและเมื่อเรามีเสรีภาพในฐานะที่ผู้เชื่อเรารับประทานด้วยการขอบพระคุณในสิ่งที่เป็นอาหารพระองค์ก็ชำระและปกป้องเราแยกแยะได้แต่คนที่มีเบื้องหลังชีวิตเก่าที่เขาเคยนับถือสิ่งต่างๆที่หลงผิดไปจากความจริงเมื่อเขาได้ยินข่าวประเสริฐอะไรที่มันทำให้เขาคิดถึงความเชื่อเก่าของเขาแสดงว่าก็ไม่ต่างกันมันก็เลยทำให้เขาคิดผิดแล้วก็ไปทำทั้งที่มันผิดและความจริงของข่าวประเสริฐนั้นชัดเจนอยู่แล้วขอเพียงแต่ให้เราดำเนินชีวิตในข่าวประเสริฐที่มันเป็นประโยชน์ทั้งต่อเราและผู้เชื่อเก่าและผู้เชื่อใหม่ผู้ที่เขากำลังดูชีวิตของเราอยู่อันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตให้ใช้เสรีภาพไม่เพียงแต่ตามใจตนเองแต่ว่าให้คิดถึงคนที่เขากำลังดูเราอยู่ทั้งที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขากำลังดูเราอยู่เพราะฉะนั้นสติปัญญาและการระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่ดีรอบคอบมันจะทำให้เราใช้ชีวิตของเราเป็นพระพรทั้งต่อตนเองและต่อผู้คนที่กำลังดูเราอยู่ที่เขากำลังอยากจะเห็นแบบอย่างจากชีวิตของเราดังนั้นเราจึงต้องใช้ชีวิตของเราไม่ใช่ทำตามใจตนเองพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเยซูพระองค์ก็ไม่ได้ทำตามใจตนเองพระองค์ทำตามพระทัยของพระบิดาทำสิ่งที่ถูกต้องในน้ำพระทัยพระเจ้าจึงทำให้พระองค์ชนะแล้วก็ทำสำเร็จได้ในทุกสิ่งชนะมารร้ายชนะตนเอง แล้วก็ชนะบาปแล้วก็สามารถทำสิ่งที่ชอบธรรมเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและทำให้เรามีสันติสุขและมีมโนธรรมที่ไม่ต้องรู้สึกผิดแต่มั่นใจและเข้มแข็งในมโนธรรมเพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้องต่อพระบิดาเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนของเราที่เราเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ทำให้เราทำตามใจตนเองเราต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นและขณะเดียวกันเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนที่กำลังดำเนินชีวิตที่กำลังดูแบบอย่างเขาหาแบบอย่างและแบบอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือคนเชื่อก่อนหรือผู้นำด้วยเหตุนี้แหละเราจึงต้องดำเนินชีวิตด้วยใช้เสรีภาพเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าไม่ใช่เพื่อแค่ทำตามใจตนเองในบทที่9ได้บอกว่าข้าพเจ้ามีเสรีภาพไม่ใช่หรือข้าพเจ้าเป็นอัครทูตไม่ใช่หรือข้าพเจ้าเห็นพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วไม่ใช่หรือท่านทั้งหลายเป็นผลงานของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่หรือถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอัครทูตในสายตาของคนอื่นก็ต้องเป็นอัครทูตในสายตาของท่านทั้งหลายเพราะพวกท่านคือตราแห่งอัครทูตของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าใครไต่สวนข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จะขอกล่าวแก้ว่าเรามีสิทธิ์กินและดื่มไม่ใช่หรือเรามีสิทธิ์พาพี่น้องซึ่งเป็นภรรยาไปด้วยเหมือนอย่างบรรดาอัครทูตอื่นๆน้องๆขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเคฟาสมิใช่หรือเฉพาะข้าพเจ้าและบารนาบัสเท่านั้นที่ไม่มีสิทธิ์เลิกทำงานหาเลี้ยงชีพหรือใครบ้างที่เป็นทหารด้วยค่าจ้างของตัวเองใครบ้างที่ทำสวนองุ่นแล้วไม่กินผลองุ่นในสวนนั้นใครบ้างที่เลี้ยงฝูงแกะและไม่กินน้ำนมของฝูงแกะนั้นข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ตามวิสัยของมนุษย์หรือธรรมบัญญัติก็กล่าวอย่างนี้ด้วยไม่ใช่หรือเพราะว่าในธรรมบัญญัติของโมเสสมีเขียนไว้ว่าอย่าเอาตะกร้าครอบปากวัวเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่พระเจ้าทรงห่วงวัวหรือพระองค์ตรัสเพื่อเราโดยเฉพาะไม่ใช่หรือข้อความนั้นเขียนไว้เพื่อเราแสดงว่าคนที่ไถนาสมควรจะไถด้วยความหวังและคนที่นวดข้าวก็สมควรจะนวดด้วยความหวังว่าจะได้รับประโยชน์ถ้าเราหว่านปัจจัยฝ่ายวิญญาณให้แก่พวกท่านแล้วจะมากไปหรือที่เราจะเกี่ยวปัจจัยฝ่ายกายจากท่านถ้าคนอื่นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากท่านทั้งหลายเราก็มีสิทธิ์ยิ่งกว่านั้นอีกมิใช่หรือแต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้เลยแต่เรายอมทนทุกอย่างเพื่อเราจะไม่วางสิ่งกีดขวางใดๆต่อข่าวประเสริฐของพระคริสต์ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่ทำงานต่างๆของพระวิหารก็กินอาหารของพระวิหารและพวกรับใช้ที่แท่นบูชาก็รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชานั้นทำนองเดียวกันองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสั่งไว้ว่าคนที่ประกาศข่าวประเสริฐควรได้รับการเลี้ยงชีพด้วยข่าวประเสริฐแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้เลยและข้าพเจ้า ไม่ได้เขียนเช่นนี้เพื่อให้เขาทำอย่างนั้นกับข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ายอมตายดีกว่าที่จะให้ใครทำลายเหตุแห่งการอวดของข้าพเจ้าเพราะว่าถ้าข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐข้าพเจ้าก็ไม่มีเหตุที่จะอวดได้เพราะว่าข้าพเจ้าจำต้องทำและถ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดกับข้าพเจ้าเพราะถ้าข้าพเจ้าประกาศด้วยความสมัครใจก็จะได้บำเหน็จแต่ถ้าไม่สมัครใจภารกิจนี้ก็ทรงมอบให้แล้วแล้วบำเหน็จของข้าพเจ้าคืออะไรก็คือว่าในการประกาศข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าประกาศโดยไม่คิดค่าจ้างเพื่อจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ในข่าวประเสริฐเต็มที่แม้ว่าข้าพเจ้าเป็นไทโดยไม่ได้อยู่ใต้ใครข้าพเจ้าก็ยังยอมเป็นทาสของทุกคนเพื่อจะได้คนมามากยิ่งขึ้นต่อพวกยิวข้าพเจ้าเป็นเหมือนยิวเพื่อจะได้พวกยิวมาต่อพวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนอยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่ตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อจะได้พวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้นมาต่อพวกที่อยู่นอกธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนนอกธรรมบัญญัติข้าพเจ้าไม่ได้อยู่นอกพระบัญญัติของพระเจ้าแต่อยู่ใต้พระบัญญัติแห่งพระคริสต์เพื่อจะได้พวกที่อยู่นอกธรรมบัญญัตินั้นมาต่อพวกอ่อนแอข้าพเจ้าก็เป็นคนอ่อนแอเพื่อจะได้พวกคนอ่อนแอมาข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกแบบต่อทุกคนเพื่อช่วยบางคนให้รอดโดยทุกวิถีทางข้าพเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐเพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนในข่าวประเสริฐนั้นท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่วิ่งแข่งนั้นก็วิ่งด้วยกันทุกคนแต่คนที่ได้รางวัลนั้นมีเพียงคนเดียวจงวิ่งเหมือนผู้ที่จะชิงรางวัลให้ได้ส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตัวเองในทุกด้านพวกเขาทำเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยได้แต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงโรยเลยดังนั้นข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยไม่มีเป้าหมายข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนอย่างนักมวยที่ชกลมแต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้โดยสรุปในสิ่งที่ในบริบทของ1โครินธ์บทที่9ภาพใหญ่ๆกว้างๆก็คือเราทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยคนให้รอดด้วยการที่เราปรับท่าทีของเราความเข้าใจของเราโดยที่เรารู้ว่าเราเป็นของพระเจ้าเราเป็นของพระองค์เรารู้ว่าการเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนที่ดำเนินชีวิตในพระองค์นั้นเราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยการต่อสู้กับมารต่อสู้กับบาปเราไม่ทำบาปเราไม่ยอมเป็นทาสของมารแต่ขณะเดียวกันคนที่เราประกาศอยู่เนี่ยเขามีคนหลากหลายบางคนนับถือสิ่งนั้นนับถือสิ่งนี้เคร่งอย่างนั้นเคร่งอย่างนี้มีกฎมีกติกามีอุดมการณ์อย่างนั้นอย่างนี้มีแนวความคิดการประพฤติอุปนิสัยหรือชุมชนต่างๆความหมายของกระทูตเปาโลใน พระคัมภีร์ตอนนี้ในฐานะอัครทูตคือคนที่ดำเนินชีวิตเป็นหลักในการดำเนินชีวิตด้วยข่าวประเสริฐเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นฝ่ายพระเจ้าและเป็นคนที่จะนำการสื่อสารแบบอย่างของการดำเนินชีวิตทั้งชีวิตคำพูดการกระทำคำสอนยืนอยู่บนหลักแห่งการเป็นคนของข่าวประเสริฐแต่การที่เราไปพบเจอคนในทุกประเภทเนี่ยเราต้องมีสติปัญญาพระคัมภีร์ใช้พระเยซูใช้คำที่เปรียบเทียบให้เราเห็นว่าให้เราฉลาดเหมือนงูแต่ไม่ใช่ให้เรามีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนงูงูมันฉลาดซาตานก็เลยใช้งูไปในทางเอาความฉลาดมันไปใช้ในทางที่ผิดในการล่อลวงแต่ความฉลาดของเราเราใช้ชีวิตของเราอย่างฉลาดแต่ไม่ใช่ใช้เพื่อเล่ห์เหลี่ยมไม่ใช่ใช้เพื่อเชี่ยวชาญในการชั่วแต่เพื่อเราจะมีสติปัญญาใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยเพื่อที่จะไม่เป็นอุปสรรคต่อข่าวประเสริฐไม่ได้เหมือนว่าที่เราจะต้องไปทำบาปเหมือนเขาเช่นเขากำลังตั้งวงกินเหล้ากันอยู่เพื่อจะได้ประกาศกับพวกกินเหล้าแล้วเราต้องไปกินเหล้ากับเขานั่นเป็นเนื้อหนังที่เราอยากจะกินโดยเอาข่าวประเสริฐเอาเหตุผลในทางดีของพระเจ้า มาอ้างซึ่งไม่ใช่เป็นความจริงแบบนั้นไม่จะเป็นพวกอยากสูบบุหรี่ยังไม่เลิกบุหรี่เพื่อเราจะคุยกับพวกสูบบุหรี่ได้เป็นกับดักของมารร้ายเป็นความคิดเนื้อหนังของเราที่ไม่อยากทิ้งบาปแต่ความหมายของอัครทูตเปาโลในพระคัมภีร์ตอนนี้การที่เขาเป็นคนสารพัดทั้งกับคนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติคนที่เคร่งยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มคนที่มีกฎเกณฑ์มีวิธีการดำเนินชีวิตในสังคมแบบไหนความหมายของอัครทูตเปาโลคือเขากำลังบอกว่าให้เราใช้สติปัญญาว่าเราจะช่วยคนเหล่านี้ให้รอดได้อย่างไรโดยที่เราเองเนี่ยยังมั่นคงในพระเจ้าไม่ไปทำผิดทำบาปไม่ไปอยู่ยังไม่ไปกลับไปทำบาปอย่างคนเหล่านั้นแน่นอนเพราะหลายครั้งเวลาที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐเราไปในการที่เราไปพิพากษาคนอื่นแต่พระคัมภีร์บอกให้เราไปเพื่อจะคิดเห็นตนเองว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้แล้วเราได้ยินข่าวประเสริฐคนที่มาประกาศกับเราเนี่ยเขามีท่าทียังไงเพื่อทำลายอุปสรรคเหล่านี้แต่ไม่ใช่โดยไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องไปทำบาปเหมือนเขากลับไปสู่ชีวิตแบบเก่าเพื่อเราจะได้ประกาศกับเขาถ้ามีบางคนคิดแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าตกบ่วงของมารแล้วก็มโนธรรมจิตสำนึกของบางคนเนี่ยอยากจะทำบาปในสิ่งนั้นไม่อยากจะเลิกหรืออยากจะหาข้ออ้างเอาความชั่วร้ายบีบคั้นความจริงเพราะฉะนั้นให้เราดำเนินชีวิตให้ชัดเจนในข่าวประเสริฐและคิดถึงคนที่เราไปประกาศว่าเราจะทำให้เขาสามารถเปิดใจต่อข่าวประเสริฐได้อย่างไรเพื่อเขาจะไม่ปิดใจเพราะเขาปิดใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้สติปัญญาของพระเจ้าโดยมีหลักการพื้นฐานของการเป็นคนของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอัครทูตเปาโลเขาจึงยืนยันความเป็นอัครทูตที่ยืนหยัดในรากฐานแห่งความจริงในการที่จะทำให้ข่าวประเสริฐสำแดงผ่านทางชีวิตของเราเพื่อจะสามารถเข้าไปถึงคนทุกประเภทโดยที่เราไม่ได้ทำบาปเพื่อจะเข้าถึงเขาแต่ขอให้เรามีสติปัญญาที่จะทำอย่างไรที่จะเข้าถึงคนเหล่านั้นเพื่อเขาจะฟังข่าวประเสริฐไม่ใช่เพื่อเขาจะต่อต้านหรือเขาจะปิดต่อข่าวประเสริฐด้วยท่าทีที่ไม่ระมัดระวังหรือไม่เตรียมการไม่เตรียมใจไม่วางแผนในชีวิตของเราเพราะนั้นขอให้เราทำทุกอย่าง ในสิ่งที่คำว่าทุกอย่างคือทำสิ่งที่ชอบทำและทำสิ่งที่มีสติปัญญาทำสิ่งที่เราจะสามารถทุ่มเทเพื่อจะได้ใจของคนโดยที่ยังมั่นคงในพื้นฐานว่าเรากลับใจจากบาปเราไม่ได้ไปทำบาปเราไม่ได้เป็นทาสของมารเราไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่เราเป็นของพระเยซูคริสต์ที่จะดำเนินชีวิตให้เขาเห็นข่าวประเสริฐและความจริงในชีวิตของเราทั้งเป็นตัวอันตรายต่อมารและเป็นผู้ที่มากำจัดบาปผ่านทางสติปัญญาและการดำเนินชีวิตที่เป็นความสว่างที่เป็นแบบอย่างที่ผู้คนปรารถนาที่อยากจะหลุดพ้นอยากจะพบสันติสุขให้เขาเห็นในชีวิตของเราเพราะนั้นอย่าใช้ข้ออ้างที่จะทำบาปโดยหลายคนหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมาเอาข้อความนี้ไปตีความหมายเป็นช่องว่างช่องโหว่เพื่อจะทำบาปเพื่อจะทำตามใจตนเอง ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงซึ่งเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์แต่ความจริงของข่าวประเสริฐคือให้เราทำอย่างไรที่เราจะสามารถเข้ากับทุกคนโดยที่เราเองไม่ได้ไปทำผิดทำบาปแต่สามารถได้ใจของคนเหล่านั้นซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราและการพึ่งพาพระเจ้าการคิดการมีสติการมีปัญญาการเต็มล้นในพระวิญญาณจะสามารถช่วยทุกคนในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐได้กับทุกคนนี่คือสิ่งที่เป็นข่าวประเสริฐของพระเจ้าดังนั้นขอพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราในการใช้ชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าที่จะต้องประกาศข่าวประเสริฐกับคนทุกคนทุกประเภททุกสังคมทุกบริบทแต่ขอให้เราพึ่งพาพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์มีหลักมีจุดยืนของข่าวประเสริฐและความเป็นจริงของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตไม่ใช่เป็นการหาเหตุที่จะเป็นข้ออ้างซึ่งหลายคนติดกับดักของการใช้ช่องว่างช่องโหว่เหล่านี้ต้องสูบบุหรี่เพื่อจะประกาศกับคนที่ร่วมวงกับพวกสูบบุหรี่นั่นคือการโกหกของมารและเนื้อหนังของเราที่อยากจะทำบาปที่ไม่อยากทิ้งบาปดังนั้นให้กลับใจใหม่ให้เข้าใจให้ถูกต้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและในตอนต้นของบท9ที่ทูตเปาโลได้พูดถึงความเป็นอัครทูตของเขาที่ผู้คนมองว่าเขาจะต้องเขาเรียกว่าผู้คนตั้งมาตรฐานให้เขาเองเหมือนอย่างพี่น้องบางครั้งในคริสตจักรก็เหมือนกันเป็นผู้รับใช้จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราไปตั้งกรอบให้เขาไปเที่ยวไม่ได้ไปพักผ่อนไม่ได้ไปทานอาหารอะไรต่างๆที่พิเศษไม่ได้อัครทูตเปาโลก็เลยบอกว่าเฉพาะน้องๆของพระเยซูเท่านั้นอัครทูตอื่นๆเท่านั้นหรือเปโตรเท่านั้นที่พาลูกพาเมียไปเที่ยวไปพักผ่อนไปหาอะไรที่พิเศษแต่สำหรับอัครทูตเปาโลจะต้องเคร่งตลอดแบบนี้นะครับท่านก็เลยบอกว่าอย่าไปตีกรอบหรือว่าอย่าไปตั้งกฎให้กับเขาแต่ขณะเดียวกันเขารู้ว่าเขาควรจะประพฤติอย่างไรในข่าวประเสริฐให้ชีวิตของเราสำแดงข่าวประเสริฐมากกว่าที่เราจะมีตั้งกฎยุมยุมยิ้มยิ้มให้กันขอให้มโนธรรมของเราถูกต้องกับพระเจ้าและทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่อทำทุกอย่างทุกรูปแบบทั้งการเผชิญหน้าทั้งการที่เรา ทางตรงและทางอ้อมที่เราจะสามารถใช้ชีวิตของเราเพื่อข่าวประเสริฐขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการที่จะดำเนินชีวิตด้วยข่าวประเสริฐข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรในชีวิตของเราที่จะดำเนินชีวิตในวันนี้ด้วยข่าวประเสริฐด้วยพระคำด้วยการอธิษฐานด้วยการนมัสการด้วยการใช้ชีวิตที่มีสติปัญญาของข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนทุกวันเวลาอวยพรการดำเนินชีวิตของพี่น้องชายหญิงทุกคนทุกวันเวลาให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตในข่าวประเสริฐของพระเจ้าอยู่เสมอเรามอบเราไว้กับพระองค์ทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรพี่น้องครับ